สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาชมเฟอร์นิเจอร์เกวียนโบราณนะคะทุกคน เราขับรถมาถนนสองสองหกนะคะ เส้นออกไปบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เรามาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์เกวียนทองนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคน ถ้า เราขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ บนถนนสองสองหกนะ เข้าเส้นบุรีรัมย์นะคะ ก็ อยู่ อำเภอกระสังนะคะ ทุกคนก็จะเห็นร้านเฟอร์นิเจอร์เกวียนทองนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ หันหน้าไปทิศตะวันตกนะคะ บุรีรัมย์อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ ก็จะจำหน่ายเกวียนโบราณมาจาก ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ เวียดนามก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ้าของร้านก่อนนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ มาขออนุญาตถ่ายทำเกวียนโบราณนะคะผมนะคะ มีอะไรฝากบ้างไหม เดี๋ยวค่อยแม่ค่อยถ่ายทำ
ก็ ฝากร้านแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ฝากร้านร้านเกวียนทองนะครับ สาขาแรกก็ที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์
แล้วค่ะ
ที่นี่แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับสาขาสองที่โน่นนะครับ
เขาใหญ่อ๋อ
งานก็ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจาก เกวียนนะครับ เกวียนเก่า เกวียนก็มาจากทั่วประเทศเลยนะครับเกวียนที่ถ้าใครอยากได้นะครับ
อืม
ผมหาให้ได้ท
คั่รับ
วประเทศเลยนะครับ
ทั่วประเทศเลยมาจากทั่วสารทิศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีทุกแบบนะครับ เกวียนเหนือเกวียนตะวันออกเกวียนไทย
อืม
มีทั้งหมดครับที่นี่
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
ราคาก็
ก็เริ่มต้น
ต่อรองกันได้เลย
นะครับ เริ่มต้นราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองเริ่มต้นนะคะ
ครับสองหมื่นสอง
โอเคค่ะ
ถึง หลักแสนนะครับ
หลักแสนนะคะแล้วแต่
ครับเพราะมันจะมีเกวียนเกวียนชลบุรีนะครับ มันจะแพงหน่อย
อ๋อ จะแพงหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโลสองเมตรสามสิบเซน
อือหือ
นะเกวียนชลบุรี
ค่ะ วันนี้จะไปแนะนำเองไหมหรือว่าให้แม่ตะวัน
พาเดินชมก็ได้ครับ
โอเคได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็พาไปดูเกวียนก่อนแล้วกัน
ค่ะโอเคค่ะ
มันจะมีเกวียนอาเชิญครับ เนี่ยฮะเกวียนผมพามาดูสองเล่มนี้แล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ตามสองเล่มนี้ เป็นแปลกนี้
อ๋อ
ผมพามาดูเล่มนี้นะครับเนี่ยเล่มนี้
โอเค
เรียนเล่มนี้เป็นลักษณะศิลปะทางเวียดนามนะครับมันจะแปลกหน่อยนะฮะ
อ๋อ
เป็นแบบเวียดนามทำเวียดนามจะเป็นแบบนี้คอกสี่เหลี่ยมแบบนี้บางคนก็เหมือนเหมือนเออลักษณะอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
<laughs> มีลายแบบโบราณนะครับแล้วก็เนี่ยมันมีจะงอยหน้านะครับ
เออแต่เราอ๋อมีลายเหมือนโบราณ
เวียดเวียดนาม
มีจะงอยนาคแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
จุดสังเกตง่ายๆดูที่เรานะครับ ส่วนมากมาจากทางเวียดนาม
อ๋อเหรอคะ
นะครับเป็นแบบนี้ก็ก็มีขัดแล้วครับแต่
อืม ขัด
ทำได้แค่นี้
ขัด
ผม
ทำได้แค่นี้เหรอคะ
ใช่เพราะสมัยก่อนเขาเคลือบด้วย ชันเขายาชันเหมือนเรือนะครับมันก็ได้แค่นี้ นะครับ
เขายาชันก็เหมือนอะไรนะ
เหมือนเรือฮะ
อ๋อเวท
เคยเห็นเขายาชันเรือไหม
อ๋อยาชันเรือ
อันนี้ก็ใช้กับเกวียนเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะอ่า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 
นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้
โอเค
สภาพสมบูรณ์ครับเล่มนี้
สมบูรณ์มากเลย
นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นอยู่สองหมื่นห้า
สเริ่มต้นสองหมื่นห้า
ผมปล่อย ใช่ครับ
โอเค
ก็มีเล่มเดียวเนี่ยที่ร้านสภาพวิ่งได้ครับสภาพวิ่งได้
วิ่งได้เลยโอเคนะ
ครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้เนี่ย เล่มนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งเล่มนะครับดุมใหญ่มาก
โอ้โห
เนี่ยดุมใหญ่มาก
สวย
ครับ
สวยมากเลยค่ะ
ไม้ประดู่ทั้งเล่มเนี่ยขัดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ
อ่าฮะ อืม
ก็รอดูว่าจะได้ไปอยู่ที่เขาใหญ่หรือเปล่านะครับเอาไปโชว์ที่โรงแรมที่เขาใหญ่
อ๋อ อ๋ออันนี้มีคนจองหรือยังคะ
ยังมัดจำยังไม่มีนะครับถ้าคำว่าจองต้องมัดจำเข้าครับ
ยัง ต้องมัดจำมัดจำเลยนะคะ
ต้อง ใช่ ใช่ครับ ถ้าไม่มีมัดจำเข้าไม่ไม่มีคำว่ากักไว้
ไม่มีคำว่าอ๋อใช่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 เพราะมันก็
ใช่ครับ ก็ไม้ประดู่ทั้งเล่มครับเล่มนี้แนะนำนะครับถือว่าสวยอีกเล่มเลย
โอ้โห สวยนะคะสวยสวยมากเลยค่ะ
สวยมาก สภาพวิ่งได้เลยครับตัวนี้
สวยมากเลยค่ะ อือหือ
ทำพื้นให้เรียบร้อย
ค่ะ
พื้นต้องทำใหม่สมัยก่อนก็ทำด้วยไม้ไผ่
อ๋อ
เขาจะสานไม้ไผ่ครับ
อืม
มันก็ผุไปตามกาลเวลาตีไม้พื้นให้
แล้วก็เลยตีไม้พื้นให้
ใช่ครับ
อ่าค่ะค่ะ
เป็นเรือนพระตะบอง
อืม
ใหญ่
อันนี้เวียดนามเหมือนกันใช่ไหมคะ
เรื่องตัวนี้เขมรพระตะบอง
อ๋อเขมรเขาตะบองใช้วัว
ใช้วัว ครับใช้วัว
อืมอืม
ยังสวยอยู่เลย
ยังสวยอยู่เลยใหม่
ครับ
เอ๊ะทำไมการรักษาได้ใหม่มากเลย
ครับถ้าถ้าถ้าเจ้าของเก่าเขาเก็บดีเขาถอดเก็บแขวนไว้ตามยุ้งอะไรเงี้ย
เขา เหรอคะเอ้าวิธีเก็บเกวียนนี่เขาเขาเขาเก็บแขวนเขาถอดอ๋อเหรอคะ
เขาจะถอด เขาถอดถอดหมดครับถอดเขาจะไม่จอดไม่จอด
เพิ่งทราบนะคะนี่เพิ่งทราบ
เขาจะแขวน
โอ้โห
ครับ
เนี่ย
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านนะครับเขาก็จะทำผมว่าทำจากจากตัวนี้แหละ
อ่า เหรอคะ
เนี่ยอย่างเช่นอ่าชิงช้า
อ่ะ ชิงช้าอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าดูครับชิงช้า
อันนี้โลชิงช้านะคะ
นะตัวนี้
อืมอืม
ตัวนี้ก็คือแปลกข้างเกวียน แปลกข้างเกวียนคือตัวนี้
อ๋อเหรอคะ
ขาวเนี่ยคือแปลกตัวนี้
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงอันนี้เขาเรียกแปลกใช่ไหมคะ
แปลกข้างแปลกแปลกงอแปลกตรง
แปลกข้าง เอออ๋ออ๋ออ๋อ
ผมเอามาทำชิงช้า อันนี้คือแปลกงอ
อืมแปลกงอ
นี่นี่คือแปลกตรง
แปลกตรง
อันนี้คือฝักของเกวียน
ผักของเกวียน
ขอบข้างของล้อเกวียนนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอ่าอ่าอ่าโอเค
อันนี้คือเอกหน้า
เอกหน้า
ที่ภาคคอวัวเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้ที่ผ้าคอวัว
อันนี้ก็แปลกตรง
อืมอืม
กำของเกวียนเอามาทำพื้น
อ๋อค่ะ
เนี่ยซี่ล้อเกวียนครับ
อืม
ในซี่ล้อเกวียนแบบนั้น ผมชี้ให้ดูนะ
นะคะเดี๋ยวจะช้าๆแล้วค่ะ ซี่ล้อเกวียน
ครับเอาเอามาปูเป็นพื้น
เอามา อืม
นี่คือซี่ล้อเกวียนนะครับ
เอามาดัดเอามาดัดแปลงได้
ใช่ครับโอ้ มันจะเป็นทุกชิ้นส่วนของเกวียนเอามาทำ
อ่า
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
คือเป็นของที่หายากเอามาทำ
ใช่ใช่
อันนี้เป็น
นี่ก็เช่นกัน
เช่นกัน
ชุดโต๊ะแบบนี้ผมเรียกชุดใหญ่แล้ว
ชุดโต๊ะ ชุดใหญ่ใช่ไหมคะ
ชุดใหญ่ตัวนี้ก็ราคาอยู่ห้าหมื่นสองพันบาท
อ่า ห้าหมื่นสองพันบาท
ห้า
เป็นรอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเก้าอี้ก็ตัวนี้ก็ยาวสองเมตร
อ๋อ อือหืออืม
มันจะเป็น
มีตัวเล็กเสริมสองข้างใช่ไหมคะ
ใช่เขาเรียกหัวท้าย
อืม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 
จะใช้ไม้เก่าทำ
อืม
ไม้เก่าที่เสริมมาก็คือที่พักแขนนะครับตัวนี้คือกำเกวียน ซี่ล้อเกวียนนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับซี่ล้อเกวียนซี่ล้อเกวียน ตัวนี้ก็จัด
อันนี้ก็ซี่ล้อเกวียน
ตรงนี้ฮะซี่ล้อเกวียนตัวนี้
อ๋อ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 
อาจารย์ชาติจะใช้ไม้แดง
อืมอืม
แต่การขัดขัดโดยธรรมชาติใช้ลวด
ใช้ลวดขัด
จะไม่จะไม่ได้ใช้กระดาษทราย
อ๋อ
ถ้ามันเน้นความความเก่า
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
อ๋อถ้าถ้าเราใช้ลวดนี่มันจะเน้นความเก่า
นะครับ ใช่ครับเนี่ยลายไม้จะขึ้น
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ โอเคนะคะ น้องครับน้องพอจะได้ไอเดียจากที่ไหนมาทำคะงานงานของเราแบบนี้
สมัยก่อนนะเมื่อก่อนผมซื้อซื้อเกวียนเก็บเฉยๆนะ
เนาะอะไรคะ
ซื้อเกวียนเก็บ
อ่าอ่า
เกวียนเก่าโบราณผมชอบนะครับ
อืมอืมอม
พอซื้อไปซื้อมาแล้วจำนวนจากสิบยี่สิบห้าสิบเล่มแต่มันไม่มีที่เก็บครับเกวียนผมซื้อมาหมดนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ชัยนาทอุทัยสิงห์บุรี
อืม
ชลบุรี
อืม
ฉะเชิงเทรา เกวียนแม้แต่เกวียนลำปาง
อ๋อ
มาอยู่ที่นี่หมดครับ
มาค่ะ
คิดดูครับเกวียนเป็นร้อยเล่มอะผมจะจอดตรงไหนผมไม่มีที่เก็บก็เลยก็เลยคิดว่ามันต้องขายออกมั่ง
อ่าอ่า ก็เลย เอามาต่อยอด
สมบัติผลัดกันชม
ใช่
แบ่งไป
อ่าอ่าอ่า
แล้วงานพวกนี้มันก็ เป็นงานที่มันทำจาก เกวียนอยู่แล้วบางทีไปเจอเกวียนเจอล้ออะไรที่มันผุพัง
จ้ะ
เอาชิ้นส่วนนะมาทำเฟอร์นิเจอร์
อืมอืม
เห็นไหมเนี่ยฮะ
อืม เอามาแปลใหม่
ใช่ครับเป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่ ไม่ให้มันทิ้งไป
ใช่งานแบบนี้และ
นะนะ ค่ะโอเค
โต๊ะกลมนะครับโต๊ะกลมแบบนี้วันนี้ก็ลูกน้องกำลังไปส่งที่พัทยา
อ๋อเหรอคะอ่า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 
ครับหนึ่งชุด นะครับอันนี้ก็ขัดแบบไม้ลายเช่นกันนี่ล้อเกวียนทั้งวงเลย
อืม
เกวียนล้อเกวียนหนึ่งหนึ่งวงเอามาทำโต๊ะ นะครับส่วนขาก็ใช้เกวียน
อืมอืมอืม เหมือนกันเลยอ่าคือคือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทำจากเกวียนเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม้เล่มเกวียนเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ได้หมดไม่ได้ทิ้งไป
ใช่ครับ ใช่ครับใครใครที่มีเกวียนเก่าเกวียนผุ
นะคะ อ่าอ่าอ่า
ที่บ้านนะครับต้องการที่ต้องการไอเดีย
อืม
ที่อยากมาทำแบบนี้มั่ง
อืม
เข้ามาที่ร้านได้ผมแนะนำผมบอกได้
แนะนำได้ใช่ไหมคะแนะนำฟรีเลยใช่ไหม
สอนได้ ใช่ครับ
โอเค
แล้วท่านก็ไปหาช่างทำนะครับ
อ่าค่ะค่ะโอเค
มาดูได้ที่ร้าน
จ้ะจ้ะ หนูว่ามีเกวียนลำปางพอเหลืออยู่ไหมคะ
ลำปางลำปางไม่มีเลยครับลำปางผมส่งก่อนนี้ผมส่งไปประเทศลาว
เหรอ
ใครที่ไป ไปหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
นะครับ หลวงพระบาง ท่านจะเห็นเกวียนผมจอดเรียง ริมริมแม่น้ำ
อ๋อไอไอที่เราไปน่ะนึกว่าเกวียนลาวไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ประเทศลาวประเทศลาวเขาก็เกวียนก็หมดเหมือนกันนะครับ
ใช่อ่าอ่าอ่า
เขาก็อยากได้เกวียนของผมไปโชว์นะครับผ้มส่งไปสามสิบเล่ม
โอ เนี่ยต่อไปคนไปลาวนะคะจะได้รู้นะคะว่า
ครับ
เกวียนมาจากประเทศไทยนะคะ
ครับ
เนี่ยนะคะ Made in Thailand นะคะทุกคน
ผมผม ครับ ผมส่งไปที่จากนี่ไปสามสิบเล่มนะครับหนึ่งรถพ่วง
เนี่ย อืมฮึ
ก็ส่งไปที่นู่นรวมทั้งไอเกวียนเกวียนลำปางอะไรด้วยก็เอาไป
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ